เพื่อนชนเพื่อน
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมุมอับ ขึ้นรถดีกว่ามั้งจะไม่ถึง ขึ้นรถขึ้นรถ
มึงเห็นรถชมพูไหมไปก็ได้นะจริงๆอ่ะมันมีที่นั่งอยู่
แล้วเราจะไปตีตรงนั้นไหนครับเนี่ย
ไปบูครับ
ไม่ต้องบัฟนะถ้าเราชนะ
ไม่ไม่เราไม่เล่นบัฟ
เราไม่เล่นบัฟเราไม่เล่นบัฟอยู่แล้ว
เรานิสัยดีก็บอกเลยเรานิสัยดี
เราไม่ใช่สายบัฟเราไม่ใช่สายบัฟ
ให้มานอนโรงพยาบาล
ไอเด็กใหม่เมื่อกี้ไอเด็กใหม่เมื่อกี้มันบัฟบูอ่ะสามคนอ่ะที่มันไม่ขึ้นรถอ่ะ
เด็กใหม่อย่าไปบัฟเขา
ปล่อยมันตายไป ปล่อยเขาแทงมันตาย
ขึ้นรถมาแล้ว
แล้วมันเก่าไปไหน
ว้าวเพียบเลย แต่จอด
กูกู
แถวบ้านแถวบ้านเรียกส้นตีน
เฮ้ยระวังระวังมันไม่คุยนะกูบอกเลยมันบอกมันไม่คุยระวัง
ไม่คุยหรอกเฮ้ยอย่าเพิ่งมาเล่นกับโรงเรียนอื่นหรือเปล่า
อย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะฮัลโหล
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
อย่าอย่าอย่า
อย่าเพิ่งลงขอร้อง เหยียบปวดหัว
รอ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 
อย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวโดนบัฟ
เพิ่งลง
โอ้ถอดสอบไปคุยดีบอกว่ารอเล่นต่อ
เออเออสอบสอบไปคุยถ้าจะไปนะ
มาเดี๋ยวผมไปคุย ฮัลโหลครับพี่ไฮไลท์ไฮไลท์เอาเอาถอดนะถอดอยู่นะถอดจอบอยู่นะ
ว้าวว้าว
เอาเอาเอา
แม่เอาแม่เอาแม่เลย
แองว่าจะมาคุยกูโดนเปิดเลย หยุดไม่ได้แล้วพี่เล่นเลยพี่ โทษโทษ โอ้กูโดนเปิดกูโดนเปิดกูโดนเปิดน้อง เฮ้ยเฮ้ยอย่าเปิดพี่ดิ ทีละคน ทีละคนทีละคนโอ้ยกูโดนเปิด แม่งแทงกันเองไอ้
ไอ้เหี้ยตัวนี้มันว้าป่ะ
แทงกันเอง
ใช่มันว้าผมเห็น
มันว้ามันว้า
ปิงปิง
ไอ้โบ๊ทมันบอกแล้วมันไม่คุยไอ้เหี้ยมึงไม่ใส่ช็อปมันยังเล่นเลย
เออผมตอนแรกอ่ะ
จะคุยกันไม่รู้เรื่อง
จะมาคุยกับพี่พี่วัดเอ้ยพี่ไฮไลท์ไง
ขนาดต่อจอบมาเลยเนี่ยไอ้เหี้ยต่อจอบมา
ตอนช็อปมันยังเปิดเลยอ่ะ
เออผมลง
โอ้โห เอาดิเล่นเลย
ลงที่รออะไรอ่ะครับ
เคียเคียเคียถอยก่อนกู นั่นไงกูว่าแล้ว ข้างนอกมีข้างนอกมีข้างนอกมีข้างนอกข้างนอก ไอ้เหี้ยกูจะตายเอ้ยผมจะตายแล้วสวยสวยสวย
ไว้ หมดหมดตี้
โอ้เองเอ้ย ขาดมือสนับว่ะน้อง
ไม่มี
เห็นรอให้อันดึงกันที่
ฮัลโหลครับจะเล่นตอนไหนครับ
ขนมมีอ้อมอยู่ทางนั้นนะ
ฮัลโหลครับจะเล่นตอนไหนครับ
มีขนมอ้อม
เล่นอะไรนะครับ
รอรอคนมาก่อนครับ
ครับผมครับ
ถ้าถ้าพร้อมเดี๋ยวไปบอกครับพี่
ครับครับครับ
เอาไปอีกแล้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มา
แป๊บนึงนะ
ไหนวะ เฮ้ยทำไมเราน้อยกว่าวะพี่
เฮ้ยเฮ้ยผมไปคุย
น้อยกว่าเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับครับเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องอย่าเปิดน้องว่าว่าไงครับ
พร้อมแล้ว
มันเอาแล้ว
โอ้ยอยากต่อยเลยอ่ะ
เอาเลยใช่ไหม เอาเลยใช่ไหม
เอาเลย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  โหลอยลอย ลอย ลอย ลอย
กูโดนเตะ
เยอะจังวะ โอ้ยโคตรลอยอะ ลอยวะ กูช่วยน้องก่อน โอ้ยโอ้ยกูโดน นั่นกูโดนกูตายเลย กนกร่วงเยอะว่ะ
เอาแม่งเลยบัว
ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอไม่มีไปชื่น
เขาบอกรอแป๊บอ่ะ
รอแป๊บโอเครอข้างนอก เห็นพวกขวาปะขวามือ
อ่า
ระวังนะ
เดี๋ยวผมก็แปลงร่างมา
ใช่
เนี่ยเพื่อนเราไปเล่นข้างบน
เปลี่ยนไปชื่นไหมหรือว่าไง
เดี๋ยวรอเขาเล่นก็ได้นะเขารวมมา
โอเค
เดี๋ยวเราไปรอตรงนู้นดีกว่าข้างหลังอะ
ระวังโดนเปิดนั่นน่ะ หรอครับระวังโดนเปิดนะครับ
ไม่มีอะไรตึงหรอกว่ะ เฮ้ยแล้วอะไรเนี่ยประธานกันทั้งสองคนเลยเหรอ เซียนเว้ยเซียนเว้ย
เฮ้ยเส้นเว้ยเส้นเว้ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็น
เอาดิเอาดิเอาดิรออยู่นะ
เจ็ดเคมีสามพันห้าก็มา
รอนะรอนะรอนะ ประธานประธานทำไมทำไมยืนไม่ได้เหรอประธาน
ฮะ ยืนก็ได้
ประธานเอาเลยได้ปะ
ยังครับมันมีคนใส่ช็อปไหมล่ะ
โอ้แม่งไม่ชอบใส่ช็อปปล่อยแม่งเลย
มันไม่มีก็อย่าเพิ่งใจเย็น
เหี้ยบุกะปิ
<laughs> บุกกะปิ
ไม่ใช่เขาถอดช็อปไม่เป็นพี่ผู้หญิงเขาถอดช็อปไม่เป็น
เฮ้ยหลบไป
เอฟหนึ่ง
ฟัง หลบ
พี่สาวพี่สาวแล้วจะรอพี่สาวพี่สาว
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดฟังผมด้วย
เฮ้ยฮัลโหลฟังประธานหน่อยดิเห็นตรงหน่อยตรงอะไร
เมื่อกี้ใครแหกปากครับ
อันนี้คือจะเอาไป ตัดหัวใครปะครับ
ฟังประธานหน่อยเนี่ย
เอาเอาเปิดเล่นเลยนะเล่นเลยนะเล่นเลย เล่นเลยครับเล่นเลย สวย สวยเอามันดิสวยสวย สวยครับสุดหล่อ สุดหล่อช่างกล ทีละคนทีละคนพอพอพอถอยถอย
กระจอกกระจอกไอ้เหี้ย
สวยถอดช็อปด้วยถอดช็อปด้วยครับ
ชิโง่สระบูชิกระจอก
เล่นเสร็จถอดช็อปด้วยครับ
รูปร่างของนาบ้าพอนาอีบอยแม่เป็นไงมา
เอฟหนึ่ง
ฮัลโหลเล่นแบบเป็นเข่งเลยฮัลโหล
เป็นเข่งอะไรเหรอครับเข่งประตูเหรอครับ
โอ้ย
เอาว่ะ
เอาว่าจะตบ
ต่อยต่อย